ไม่ ไอ จี Story กดไลค์ได้แล้ว สวัสดีค่ะ พี่ปุ้มค่ะ ปุ้มสร้างภาพสอนแต่งรูปคุมโทน รีวิวแอป ช่วงนี้ ไอ จี อัปเดตฟิลเตอร์รัวๆเลยนะคะ อีกหนึ่งฟิลเตอร์สำหรับสาวๆ ที่ใช้สตอรี่ในการโปรโมทสินค้า หรือแอบส่องหนุ่มๆที่แอบปิ๊งลองกดหัวใจดูนะคะ ไอ จี Story สามารถทำได้แล้ว ฟีเจอร์นี้ ไอ จี จะแจ้งเตือนเมื่อเรากดดูสตอรี่ของคนอื่นนะคะ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้บอกว่า ไอ จี Story สามารถกดหัวใจได้แล้วค่ะ เวลาเราดู ไอ จี Story ของเพื่อนของแฟนของดาราศิลปินที่เราชื่นชอบเราก็สามารถกดหัวใจได้เลยค่ะ โดยที่คนอื่นๆที่เข้ามาดู Story จะไม่รู้นะคะว่าเรากดหัวใจให้ยกเว้นเจ้าของ ไอ จี Story เท่านั้นค่ะที่จะรู้ว่ามีใครกดหัวใจให้ ลองไปกดหัวใจเป็นกำลังใจให้เจ้าของ ไอ จี Story ดูนะคะ สาวๆที่ชื่นชอบการเล่น ไอ จี หรือ ไอ จี Story ช่วงนี้ ไอ จี อัปเดตรัวๆมากเลย พี่ปุ้มทำเป็น playlist ไว้ในช่องกดเข้าไปที่หน้า playlist จะมีคำว่าอัปเดต สองพันยี่สิบเอ็ด ไอ จี ไลน์ Facebook สามารถกดเข้าไปดูเลยนะคะ หรือน้องๆที่สนใจแอปแต่งรูปการแต่งรูปอื่นๆ ก็มี playlist ต่างๆ ให้เลือกลองเข้าไปดูกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปุ้มสร้างภาพได้ทุกช่องทางนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แต่งรูปอัปเดตใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขและสนุกกับการแต่งภาพขอบคุณและสวัสดีค่ะ
How's tequila with some salt?